ค่ะวันนี้เราจะมาทำไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มนะคะ อันที่จริงมันต้องนึ่งนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจล้างทิ้งค่ะ เลยเอาไก่มาต้มในหม้อหม้อแบนนะคะ ไก่นี่ล้างทำความสะอาดแล้วหลายรอบนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปนึ่งค่ะ สุกแล้วก็เอาขึ้นมาหั่นชิ้นนะคะ ผ่าดูก่อนว่ามันสุกไหมเนี่ยค่ะ สุกก็ใช้ได้ เราก็หั่นชิ้นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเลือกลายไก่อยู่นะคะ เลือกไม่ถูก ไม่รู้จะหั่นยังไง ผลสุดท้ายก็หั่นตามลายมันนี่แหละค่ะ หั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเนี่ยค่ะ อันนี้คือหนึ่งอกนะคะ เราซื้อมาสองอก แต่ว่าอีก อีกชิ้นหนึ่งอะทำอย่างอื่นไปแล้ว เราก็เลยเอามาต้มจิ้มน้ำจิ้มชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วแต่ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ หั่นตามชอบ หั่นตามที่ตัวเองกินได้เลยค่ะ ส่วนตัวเราจะหั่นชิ้นบางๆแบบนี้เนี่ย เวลาจิ้มน้ำจิ้มมันจะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาตำน้ำจิ้มนะคะ ใส่พริกไปประมาณสิบเก้าเม็ด แล้วก็กระเทียมสามกีบค่ะ ตำพริกก่อนนะ ตำพริกพอหยาบๆ เสร็จแล้วถึงปอกกระเทียมใส่ไปค่ะ เราไม่ได้ตำพร้อมกันนะ เพราะว่าถ้าตำพร้อมกันเลยมันจะ กระเทียมมันจะแหลกไปหมดเลย เราชอบกินแบบว่า กระเทียมที่มันยังเป็นชิ้นอยู่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ เราก็เลยจะต้องใส่กระเทียมทีหลัง ตัดหัวตัดท้ายปอกเปลือก แล้วก็ใส่ไปค่ะ สองกีบสามกีบ นะคะ แล้วก็ตำต่อ เสร็จแล้วก็มาคลึงมะนาวแล้วก็หั่นค่ะ เราใช้มะนาวไปลูกครึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มมันไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มาผ่าค่ะ ผ่าเสร็จแล้วก็แกะเม็ดออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลาเม็ดมันลงไปในน้ำจิ้มมันจะขม ถ้าเราเผลอกินเข้าไปอะนะ แล้วก็ ปรุงเครื่องในครกเลยค่ะ ครกเรามันเล็กนะคะ ประมาณ ห้าหก นิ้ว เพราะว่ายิ่งใหญ่มันยิ่งแพงไงครกหิน อันดับแรกเราก็ใส่นี่เลย มะนาว แต่สามซีกนี่ไม่พอนะคะ ตอนหลังหั่นใส่อีกซีกหนึ่งนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย รสดี น้ำปลา แล้วก็ชูรส คนๆให้มันเข้ากันนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำเปล่าเลยนะ น้ำจิ้มเราอะ เราจะใส่แค่น้ำปลากับน้ำมะนาวที่ให้มันมีน้ำอะนะ คนๆไปชิมดูยังไม่ได้รสขาดเปรี้ยวก็เลยเติมไปหนึ่งซีกนะคะ เติมมะนาวไปหนึ่งซีก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่ถ้วยน้ำจิ้ม เราก็จะหั่นผักชีโรยหน้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ นะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ต้มก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็มาจัดจานค่ะ น้ำจิ้มวางแล้วก็คีบไก่ใส่นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะ ถ้ายังมีคนติดตามดูอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นะคะ จะกินกับข้าวหรือว่าจะกินเล่นก็ได้นะคะ